1จับเวลาครับ
ไม่ติดนะ
ไม่ติดไม่ติด
ทำไมมันมีนะครับ
พ่อกูชื่อศรีอินทราเทพ แม่กูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อปานเมือง ให้จารึกที่ผนึกอยู่ในหลักศิลา และมหาราชแห่งอาณาจักรสุโขทัย คือผู้ให้กำเนิดลายสือไทยขึ้นเป็นภาษาประจำชาติด้วยพระปัญญาปราดเปรื่องของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ในปากประตูมีกระดิ่งแขวนไว้ผนัง ไพร่ฟ้าห้ามคน มีไข้มีความเจ็บท้องข้องใจ ไปลั่นกระดิ่ง กระดิ่งร้องของพ่อขุนรามคำแหง แสดงถึงการปกครองอย่างพ่อปกครองลูก อันเป็นปฐมบทของการปกครองระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบัน อาณาจักรสุโขทัย จึงเป็นรุ่งอรุณแห่งความเป็นไทย ภายใต้ฟ้าพระบารมีของสมเด็จพระบูรพกษัตริย์นักปกครองผู้ยิ่งใหญ่ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช
พร้อม พร้อม 3 4 ลีดเดอร์พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับพร้อมขึ้นว่าลงสนามลงสนามขึ้นว่าลงสนามลงสนามพร้อมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8ลงสนามพร้อมสนามเก่งกล้าเรือไทยเรามาเชียร์ชีมาชัยไม่มีใครหาสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วย เรียก 5 6 7 8
ความรื่นเริง ความสนุกสนาน ความปลื้มปิติ และความภาคภูมิใจ คือความรู้สึกของคนไทยในยุคนั้นที่ได้มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง หากเปรียบกระทงน้อยเป็นดังวัฒนธรรม กลีบหนึ่งคือภาษา กลีบหนึ่งคือศิลปะ กลีบหนึ่งคือศาสนา กลีบหนึ่งคือการปกครอง กระทงน้อยใบนี้ได้ล่องลอยผ่านสายน้ำแห่งกาลเวลามาแล้วยุคสู่ยุค เราคนรุ่นหลังจงช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมเหล่านี้ให้คงอยู่ต่อไป ตราบนานเท่านาน
จะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริ้นลงยังคงนิ่งได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นนานเพราะเรามีราก วันข้างหน้า เมืองไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทย ให้มันยืนยง คุณพระช่วยดำรง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วยครับ
ให้สัญญาณด้วย
ให้สัญญาณว่าเก็บเสร็จแล้ว
โอเค